สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ วันนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสมาชิกครับก็วันนี้นะครับตรงกับวันพุธที่ 17 กรกฎาคมนะครับ2567นะครับสมาชิก วันนี้นะครับมีลาวพัฒนานะครับสมาชิกซึ่งออกผล เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับสมาชิกครับ วันนี้มีลุ้นนะครับสมาชิกมีลุ้นนะครับวันนี้นะครับ ก็แอดก็ขอให้เลขมันเดินต่อนะครับสมาชิก สำหรับสมาชิกที่รอชมจานด่วนนะครับ ก็จานด่วนนะครับก็ จะมาเวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับสมาชิก แต่จานด่วนนะครับเข้ามาหลายรอบติดแล้วนะครับสมาชิกเข้ามาหลายรอบติดแล้วนะครับสมาชิก ก็ฝากพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ แอดก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกบ้านนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับเป็นสะพานบุญนะครับสมาชิกให้กับเพื่อนๆนะครับได้เข้ามาชมกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีดวงนะครับก็จะได้ รับตังไปใช้กันบ้างนะครับสมาชิก แอดก็ไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีบ้านนะครับสมาชิกก็ให้ด้วยใจจริงๆนะครับให้ด้วยใจจริงๆนะครับก็ ดีใจกับสมาชิกด้วยนะครับเมื่อคืนนะครับดาวโจนส์ก็เด้งไปนะครับเด้งไปเลยนะครับทั้ง7ทั้ง6นะครับสมาชิก มารอชมนะครับวันนี้แอดคิดว่านะครับ ลิงพัฒนานะครับมีโอกาสลบกันบ้านดาวโจนส์นะครับ ว่าเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวมารับชมกันครับสมาชิกครับ นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 17 นะครับกรกฎาคมนะครับ2517นะครับสมาชิก นะครับวันนี้นะครับแอดให้เด่นไปที่ 8 รองไปที่ 6 สมาชิก อย่างที่แอดบอกนะครับว่าเลขไหลเลขคู่นะครับไหลคู่นะครับไหลดีสุดๆนะครับของลาวพัฒนานะครับก็คือ 8 กับ 9 นะครับสมาชิกแต่ 8 กับ 9 รอบที่แล้วมันหลุดนะครับสมาชิก มาลุ้นกันนะครับว่ารอบนี้นะครับว่า 8 กับ 9 นะครับจะกลับมาทวงบัลลังก์ได้หรือไม่นะครับ แอดให้เด่นไปที่ 8 นะครับสมาชิกถ้า 8 มานะครับ 8 มีโอกาสคู่กับตัวไหนได้บ้างนะครับก็มี 80 ครับ 81 38 85 89 และก็ 94 สมาชิก สมาชิกเห็น4นะครับที่แอดขีดอยู่หลายๆขีดนะครับ4เป็นตัวระวังเลยนะครับวันนี้นะครับเป็นตัวระวังนะครับ ถ้าเกิดว่าสมาชิกมีเลขเด่นนะครับสามารถมาจับกับ4ได้นะครับสมาชิกนะครับสามารถจับกับ4ได้นะครับ เพราะว่า4เป็นเลขที่หายไปนานนะครับแล้วก็4ก็เป็นกำลังวันของวันพุธด้วยนะครับวันนี้นะครับโอ้มีโอกาสดูนะครับสมาชิก สำหรับวินมอเตอร์นะครับก็เอ็ดให้ไปที่74836นะครับสมาชิก ก็ ไปตามดวงนะครับสมาชิกอย่าไปทุ่มไปอัดมันเยอะนะครับ มันมีทุกวันนะครับสมาชิกมันมีทุกวันนะครับ ก็ ฝากสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แทนคำขอบคุณนะครับถ้าทำตามแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับสมาชิก ครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกที่ยังรับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาชม ฮานอยนะครับฮานอยปกตินะครับ วันนี้นะครับฮานอยปกติก็มีลุ้นนะครับ สมาชิกมีลุ้นมากนะครับ ลุ้นจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมกันในคลิปต่อไปนะครับ สมาชิกครับผมขอบคุณครับ